สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่า
สบายดี
อืมเฮาก็อยู่กับน้องสร้อยอีกแล้วเนาะเพราะว่าเฮาอยู่ก็เลยสิว่าว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายบ่จักว่ามีน้องสร้อยนำผู้หนึ่งเนาะ พวกเฮาก็อยู่สองคนอยู่ในห้อง
เออ
เพราะว่าปูเป้กับดาลิงยังบ่ทันมาแต่ลาวอยู่ อืม เฮาก็สิเหงาๆเศร้าๆซึมๆเนาะ
ไม่ทัน
มื้อนี้ เฮาสิไปกินส้มตำแม่นบ่น้องสร้อย
แม่นแล้ว
น้องสร้อยสิพาเฮาไปกิน ส้มตำเด้เพราะว่าโดนๆเฮาจัง ได้ออกไปกินข้าวข้าวนอก
บ่ตื่นนอนบ่ตื่น
ตื่นมาก็สวยแล้วเนาะ
อืมตื่นมาก็สวยแล้ว
<laughs>
สิบ สิบสิบสิบสามโมง
บ่ายโมง
บ่าย บ่ายโมง
<laughs> ป๊อดทุกคนเอ้ยสิวขึ้นหน้าเฮามันหลายหลาย มื้อนี้สิพาเอื้อยไปกินส้มตำ
ปากซอย
เงินเงินพร้อมแล้วบ่
เงิน everything ในธนบัตร เท่านั้นที่ทำให้ฉันได้โบยบิน บ่มีเงิน
อ้าก็ มานี่ เฮาได้เฮ็ดเวียกจักมื้อเลย
สี่มื้อ
<laughs> เฮาก็เฮ็ดเวียกได้สี่มื้อ
<laughs> เรียกได้สี่มื้อ
แล้วก็พัก
ลงอีกแล้ว
พักเอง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 
อ๋อ
พักเองเด้สู่เฮาเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วก็หามื้อพัก
อยากเรียกสี่มือเมื่อย สู้ต่อไปนะ
สิกินไปซังเด้เนาะ
สู้ต่อไปเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
โอ้
เอาแมน
โอ้ย มื้อนี้น้องสร้อยสิพาไปกินส้มตำปากซอย เคยกินบ่
แซ่บ บ่เคยกินแต่เบิ่งเบิ่งอาหารเป็นตาแซ่บหั้นนะ
อ้าว ไปตอนใด
เอ้าเราขี่รถผ่าน ขี่รถผ่าน อาหารมันเป็นตาแซ่บอะ มากินยำเด้อ
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย ไปนะเว้าลายยายห่างเนาะอันนี้ก็จนว่า จนแบบว่าจน จักโมงเลยสิบ่ายโมงเลยทุกคนเอ้ยจนหน่อยก็มานอนหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปหานอีกบ่ได้พักเด้มื้อนี้นะสู้ต่อไปเมื่อยก็อดเอาเนาะ ไปเว้าลายยายห่างไป ตอนนี้เฮาก็มาซื้อชาเขียวก่อนเนาะทุกคนเนาะ มาห้านประจำเฮาแม่ค้าสบายดี <laughs> เอา แม่ค้าเขินกล้อง เอาแม่ค้าบอกว่าอายเขา แม่ค้าเขิน
ยำเปิดกี่โมงอ่ะ ฮะ ร้านยำเปิดกี่โมง ยำไหนอ่ะ
ทักทาย เอฟ ซี เฮาแน่
ข้างล่างเหรอ
สบายดี
สบายดีวะซ่าน
<laughs> เขินวันนี้
ฉันเขินอ่ะผักติดฟันฉันหรือเปล่าฉันกินข้าว
<laughs> ไม่ติดไม่ติด
เธอเธอไลฟ์สดเหรอ
ไม่ใช่ไลฟ์สดเอาลง YouTube ค่ะ
อ๋อเธอเป็นยูทูบเบอร์เหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่เข้าไปดูพี่เองเลยนะอยู่ YouTube หนู <laughs> แม่ค้าสวยมาก
มีมีกล้องที่แบบบีบให้ผอมได้ไหม
ได้เรียวเลยแหละ
เดียวเลยแหละ เอาลูกกระตามาด้วย
<laughs> พอเฮามาสั่งชาเขียวกับน้องสร้อยเนาะร้านนี้จะเป็นร้านประจำเฮาบ่คิดฮอดเฮาบ่เฮาบ่ได้มาจนว่าสองอาทิตย์มาหาเจ้า
คิดฮอด
กลับบ้านกับพี่
เข้าใจว่า
พี่เข้าใจไหม
คิดฮอดคิดฮอดอยู่
อ่าพี่เข้าใจอยู่พี่เขาเข้าใจอยู่ เพราะว่าบ่ได้มาหา
เดี๋ยวฉันจะพูดเหนือใส่เธอบ้าง
<laughs> เป็นคนเหนือ
แต่จะเข้าใจฉันไหม
เธอจะเข้าใจฉันไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
ไม่เข้าใจเข้าใจไม่
มันก็คล้ายๆกันไหมอ่ะ
ใช
เข้าใจอ่ะพูดเหมือนหนูไม่เข้าใจเลย
่
ใช่ไหม
เออหนูไม่เข้าใจนะ
เมื่อวานนี้น้องสร้อยก็มาซื้อในนี่จะบ่ซื้อมื้อให้
โอ้แล้วเจ้าของมากินเลย
เออนอนลืม
ช่อง YouTube ชื่ออะไรคะ
<laughs> ไป น้องหน่อยสาวลาวเด้
คลิปนี้จะลงตอนไหนอะคะ
อ แล้วแต่หนูตัดเสร็จ
อุ๊ยตัดต่อเป็นด้วยฉันจะลงลูกชายฉันบ้าง
เออไหน
ไปโรงเรียน
น้องไม่มาอ๋อไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน สามสี่เจ้า
อันนี้จะเป็น
ฝากตังค์ไว้ให้แม่ค้าผมไหม
นี่นี่แม่ค้า
อันนี้จะเป็นของน้องสร้อย
ผลไม้
ของหนูจะเอาปั่นนะ
เอ้าหนูไม่มีตังค์อ่ะ
ของหนู
อ้าวเธอเอาด้วยเหรอ
เอ้า
มาร้านนี้ไม่กินได้ไงอ่ะ
ลืมกันซะงั้น สรุปบ่ได้กินตาเลย
กินก๋วยเตี๋ยว
ได้มากินก๋วยเตี๋ยวทุกคนเอ้ย
ร้านไม่เปิด
อาหารตำยังบ่เปิด ซื้อยำดีกว่า
ยังเลย
แต่อาหารยำน่ะแซ่บมันบ่มีหม้องกิน
ไม่ลองกิน
นี่ เดี๋ยวพอกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็ไปกินยำ
เอาของใส่
ห้าครึ่ง ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารแล้วนะทุกคนเนาะบ่ได้สั่งอาหารเราบ่ได้กินข้าวร้านนอกร้านนาดอก มากินก๋วยเตี๋ยว
สั่งพิเศษ
แม่น
สั่งพิเศษ
ตาพิเศษอีกกินมื้อนั้นบ่ได้หมดเด้อค่ะ แฮ่งมื้อนี้แฮ่งดีแบบว่า กินชาเขียวเข้าไปแล้วแฮ่งกินบ่หมด เพราะว่ากินชาเขียวเข้าไปแล้วมันสิเฮ็ดให้เลือดแน่น ท้องแน่น เสื้อก็ย่อๆทุกคนเลยพับไว้ พับไว้แล้วแพอันนี้แพมันอ่อนแล้วมันย่อ <sighs> ไปหาก๋วยเตี๋ยวเข้ามาเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห สั่งไปแป๊บเดียว
ของคุณลุงอะไรคะ
สั่งไปแป๊บเดียวได้มาแล้วอ้วน อ่
ไหน
เงินปลอม
เฮ้ย ได้เร็วจังอ่ะ อืมน่าจะอร่อยนะ เห็นแล้วก็คิดถึงไอ้ดาลิงกับไอ้ปูเป้จัง พวกมันชอบ ขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ
เก้าบาท
<laughs>
เก้าบาท
เศร้าบาท หนีเด้อ มาทุกคน เอามา ปรุงก่อนเนาะอ่าให้น้องสร้อยปรุงก่อน อือหือ
เผ็ดแบบจุก
มันจะอร่อยเหมือนที่ลาวไหม แซ่บๆ อยู่ลาวมันเป็นหมักเผ็ดแบบนั้น อันนี้มีแต่หมักเผ็ดผง อือหือ กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ อย่า ไม่ชอบ ไม่ชอบเหมือนกัน อืม
ขอน้ำซุปเพิ่มหน่อยค่ะ
<laughs> น่าจะอร่อยมั้ง ชิมชิม
ซุปซุป
โอ้ดูนี่ อือหือ
เนื้อแน่น
เขาใส่เนื้อให้เยอะมาก
หนูไม่เอาลูกชิ้นนะเรา
อ๋อ พี่ไม่เอาลูกชิ้นก็ดีเนาะ จะได้ได้เนื้อเยอะๆ <laughs> อ่ะชิม อร่อยไหม ก็ปรุงไม่อร่อยอุ้ยใส่น้ำปลาเยอะจัง โรคไตหมับ อือหือ
ลืมบอกว่าเส้นน้อย
อ้าวซิม กินหมดภายในสามวิ หมับ อร่อยไหม สีหน้าเหมือนไม่อร่อยเลย อร่อย อร่อยไหม เราต้องได้กินยำแล้วปะ อ่ะ ไปหากินยำจะหน่อย ไปเดี๋ยวเราขออนุญาตปรุงก่อนเด้อทุกคนเด้อ ล่าสุด กินไม่หมดจ้า อือหือเหลือเยอะเลย อ้วน ไหนบอกว่าไม่อร่อย
ๆไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อือหือ เอ๊ะ เนี่ย เขาถึงว่าไม่อร่อยของแท้ ไอ้นี่
รีวิวแบบไหนวะ
อื
รีวิวร้านแบบไหนเนี่ยเขาจะด่าไหม
ม ไม่เป็นไรเขาเขาไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้บอกชื่อร้าน แต่บ่บ่แซ่บอีหลีได้
หิวข้าว
เออ หรือว่าเราหิวข้าวบ่ตอนนั้น มันจั่งแซ่บตอนนี้ โอ้ย อ่ะ กินต่อ หือหลังจากที่ไปกินส้มตำ บ่ได้กินร้านเขาเจ้าบ่ได้เปิด
บ่ได้กิน อยากแฮง
แล้วเราก็ทำกินเองจ้า ใช่ไหมอ้วน เฮ้ย แหมอ้วน มองกล้องหน่อย นี่อื้อหือ
กินกับนางงัว
หนังงัวมาแต่ลาวเด้อ เอามาแต่บ้านพุ่นแหละ หลังจากที่เราสองคนไปกินส้มตำอยู่ร้านแต่ว่าร้านเขาเจ้ายังบ่ได้เปิดทุกคนเอ้ย แล้วเราก็ให้น้องสร้อยตำให้เรากินเนาะ เราก็ขออนุญาตหยิบชิมก่อนเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อเนาะทุกคนเนาะ นี่เนี่ยก็จะตักไว้โอ้โห ฝีมือไอ้อ้วนนี่ไม่ธรรมดานะวันนี้นะ โอ้โห ทำของกินก็อร่อย คนก็สวยซะด้วยสิ อื้อหือ หนังงัวก็ อื้อหือ หยาบมหาหยาบเด้ ลองชิมเบิ่งแขวหักบ่จักบ่อ้วน
เล็กก็หลุดไปสองโต
เล็ก เล็กไอ้อ้วนรุดสองตัวเลยนะทุกคนนะ โอ้โห น่ากินจังเลย เป็นตาแซ่บแท้ เข้าห้องน้ำนี่แบบฝาประตูพังเลย แล้วเราก็มาตั้งโต๊ะกินกันเลยทุกคน เราก็มีทอดไข่นี่ นี่ก็แม่เฮาเนาะ นี่ก็พี่โอนั่งข้างๆ เพราะว่าเราต้องได้พากย์เสียงเอาเนาะ เพราะว่าร้านเราเปิดเพลงเลยต้องพากย์เสียง ถ้าบ่ซั้นมันสิติดลิขสิทธิ์เด้ หลายๆคนก็น่าจะรู้เนาะ อื้อหือ หนังงัวก็ หนังงัวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พี่โอบอกว่าอย่าถ่ายได้ไหมกูเขิน <laughs> นี่ อื้อหือ แม่แล้วก็ขำแบบอารมณ์ดีจังเลย กินข้าวกับลูกๆ <laughs> วันนี้แม่สวยมากเลย นี่ พี่โอก็ อืม กินอย่างเดียวเลย ไอ้อ้วนก็โอ้โห กินไม่วางช้อนเลย กินส้มตำไปก็คิดถึงไอ้ดาลิงกับปูเป้นะทุกคนนะ เพราะว่าเขายังไม่กลับมา เพราะว่าไอ้ปูเป้มันชอบกินส้มตำไง อื้อหือ หน้าส้มตำก็น่าจะเผ็ดมากเลย นี่ แม่ชิมดูนิดนึง เพราะว่าแม่ไม่กินเผ็ดจ้า กินแต่น้ำแข็งอย่างเดียว อื้อหือ อุ้ย ตัดภาพมาตอนนี้มืดเลย ไอ้อ้วนกินเยอะจังเลย มาฮอดนี้คลิปเฮาก็จะบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืม ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ อย่าข้ามโฆษณาเฮาเด้อเนาะ ไป บ๊ายบาย